ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะเริ่มถักขยายคอเสื้อ แล้วก็เริ่มลักแล่นลาย ลักแล่นลายใช้ลาย make one นะคะ เฉพาะด้านถูกเท่านั้นที่เราจะมีการเพิ่มนะคะ เราจะโยงฝั่งขวาก่อน แล้วค่อยมาโยงฝั่งซ้าย หลังจากนั้นจะโยงแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF176 เสื้อ นิตติ้งซัมเมอร์ ถักจากคอแยกสี่มุมนะคะ EP นี้จะเป็น EP 3 ข้อมูลใน EP 3 จะต่อจาก EP 2 นะคะ EP 2 จะเป็นการคำนวณได้แผ่นกระดาษหน้าตาแบบนี้ออกมา เราจะได้จำนวนที่เราจะต้องป้อนเข้าไปก็คือ 130 ห่วง อุปกรณ์สำหรับที่จะถัก EP 3 ก็จะมีตัวไม้นิดนะคะ ไม้นิดใช้ 3.5 เคเบิลเป็นเคเบิลเส้นสั้นนะคะ พี่เมย์ใช้เคเบิลตรงนี้ 40 เซน มี marker นะคะ หลังจากที่เราป้อนตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไหมจริงถัก หลังจากเอาไหมจริงถักไปแล้ว 2 แถว เราจะใส่ marker ตรงนี้พี่เมย์ป้อนเข้าไปแล้วนะคะ ทั้งหมด 130 ห่วง เรามาดูวิธีป้อนค่ะ วิธีป้อนเราจะใช้ไหมดามนะ ไหมดามตรงนี้เป็นไหมพรมนะคะ ไหมพรมมันจะมีความยืดหยุ่น นี่นะคะ เราจะเริ่มงานป้อนเข้าไปเหมือนกับการถักโครเชต์ปกติค่ะ เราก็เริ่มโดยการที่ทำเป็นห่วง ใช้เข็มโครเชต์นะคะ เข็มโครเชต์เบอร์อะไรก็ได้ที่สามารถควักไหมเส้นขนาด 4 พายผ่าน พี่เมย์ใช้เข็มทิวลิปธรรมดานะคะ เบอร์ 2 ขนาดหัวคือ 1.5 มิล วิธีป้อน มันจะวางแบบนี้นะคะ วางแบบนี้ ห่วงมันจะอยู่ขวามือ มือเราจับไหมตัวที่เริ่มต้นไว้ ไม้นิดมันจะอยู่หน้าตาแบบนี้ ดึงห่วงเข้ามา นี่นะคะ จะเป็นห่วงที่1 ห่วงที่2 พาดลงไปตรงช่อง ดึง 2 แล้วนะคะ พาดลงไป แล้วก็ดึง พาดลงไป แล้วก็ดึง พาดลงไป แล้วก็ดึงค่ะ ป้อนห่วงด้วยวิธีนี้นะคะ จนครบจำนวนตามที่เราคำนวณไว้ ก็คือ 130 ห่วง คุณจะคำนวณได้คุณต้องมีแรงมือมาตรฐานก่อนนะคะ วิธีหาแรงมือมาตรฐานก็ดูคลิป KB041 ค่ะ วิธีคำนวณให้ได้แผ่นนี้ออกมาก็ดูที่ EP 2 นะคะ ถ้าคุณต้องการดูคลิปอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ต้องการรอเวลา พี่เมย์จะโพสต์คลิปทุกวันนะคะ เวลา 16 นาฬิกาวันละ 1 คลิป ทยอยโพสต์ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุก EP ทีนี้ถ้าคุณต้องการดูแบบต่อเนื่องไม่ต้องการรอเวลา 16 นาฬิกา แนะนำให้คุณสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade ค่ะ เป็นการสนับสนุนพี่เมย์รายเดือนนะคะ เดือนละ 50 บาท คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอที่เป็นคลิปใหม่ๆตรงนี้ได้อย่างต่อเนื่อง ทันทีที่พี่เมย์มีการโพสต์ลงไปนะคะ และไม่ต้องไปรอเวลา 16 นาฬิกาค่ะ คุณสามารถชมได้เลย วิธีสมัครก็จะมีเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ติดตรงไหนก็ถามพี่เมย์ได้ เราป้อนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนจำนวนครบ 130 ห่วงค่ะ พอเราป้อนครบทั้งหมด 130 ห่วง ให้เราถักโซ่ 3 นะคะ ถักโซ่ 3 แล้วก็ตัดไหมออกมาเป็นแบบนี้ ต่อไปนะ เราจะต้องปรับ ตรงนี้เป็นเคเบิลเส้นสั้นนะคะ ความยาวของเคเบิลก็คือ 40 เซน ปรับไม่ให้มันบิดนะคะ จับให้มันด้านเดียวกัน ห่วงจะอยู่ด้านบน ด้านล่างจะเป็นตัวที่เราถักเป็นลูกโซ่ เราจะเลื่อนห่วงนะคะ คุณดูห่วงนะ มันจะมีห่วงที่อันนี้เป็นห่วงเริ่มต้น อันนี้เป็นห่วงตอนจบ เลื่อนห่วงตอนที่จบไอ้3ห่วงตรงนี้ค่ะ ไอ้3โซ่นี่นะ เลื่อนจากซ้ายมาขวา ให้มันเลี่ยงออกจากจุดที่เราเริ่มต้น สักประมาณ4ห่วงก็ได้ 4ห่วงหรือ5ห่วงก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะมัดตัวนี้ อันนี้เป็นการเชื่อมต่อวงกลมแบบง่ายเลยนะ พี่เมย์เริ่มต้นแบบนี้เพื่อที่มือใหม่จะได้ถักตามได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวล เดี๋ยวพอตอนท้ายสุดเราจะเก็บคอเสื้อทีหลัง แล้วเราก็มัดเงื่อนกระตุกไว้ จุดเริ่มต้นจะอยู่ตรงนี้ เรามัดตัวนี้ไว้นะคะ เงื่อนกระตุกเพื่อไม่ให้ตัวนี้มันกางออก หลังจากนั้นเราจะใช้ไหมจริงในการถัก เราจะถักไหมจริง แล้วก็ใช้ลายที่ถักก็คือลายนิดอย่างเดียวนะคะ ยังไม่ใส่ marker ยังไม่มีรักแล่นลายนะคะ ถักลายนิด2แถววนรอบ ใส่ marker เข้าไปตัวแรกก่อน marker ที่ใช้คือสีชมพูนะคะ เป็นตัวจุดเริ่ม เดี๋ยวเราจะใส่ตัว marker ทีหลัง อันนี้ใส่เพื่อให้เริ่มต้น เริ่มนะคะ พับไหมแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ เอาหัวเข็มแทงก่อนนะ แล้วก็ดึงออกมา ทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการให้ตัวนี้มันเลื่อนนะ อันนี้ห่วงที่1นะคะ ห่วงที่2เนี่ยเราใช้2เส้นเนี่ยถักเลย ห่วงที่3ก็ใช้2เส้นถักไปเลย เดี๋ยวถักขึ้นมาได้ประมาณสัก 2-3 แถวแล้วเราค่อยเก็บเศษ ตอนนี้เราจะต้องช่วยเอามือเราช่วยเลื่อนห่วงนะคะ แล้วเราก็ปล่อยไอ้เส้นสั้นออก เดี๋ยวตอนที่เราวนกลับมาเราก็มารวบไอ้2ห่วงนี้นะ หลังจากนั้นเราก็ถักลายนิด ลายนิดแทงลงค่ะ แรงมือต้องพอดีพอดีนะคะ ไม่ตึงไม่หย่อนนะ เราต้องช่วยเลื่อนค่ะ ตอนนี้ห่วงมันยังไม่ค่อยมี เลื่อนแบบนี้ ที่บอกว่าใช้ไหมพรมก็คือมันยืดหยุ่น คอเสื้อพี่เมย์จะเก็บทีหลังนะคะ เพราะไม่ต้องการให้มันย้วย ถักลายนิดวนรอบ2แถวค่ะ แถวที่3เราก็จะถักลายนิดเหมือนกัน แล้วเราจะใส่ marker ตอนนี้เราก็ถักลายนิดไปนะคะ ไปเราจะใส่ marker นะคะ จุดที่ เริ่มแรกเลยนะ ตรงที่เริ่มต้นตรงนี้ ตรงที่เป็นลูกศร จุดนี้ marker ตัวแรกนะคะ แล้วก็ถักไป2ตัว ตามจำนวนเลข ใส่ marker ตัวที่2ตัวนี้คือลักเล่นลายจุดที่1แล้วก็ถักไป3นะคะ ตามจำนวนเลขเลยนะ3ทุกๆ3ห่วงใส่ marker ค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังนะ ใส่ marker ทุกๆ3ห่วงใส่ marker 1ตัว มันจะมีทั้งหมด4จุด 4 3 12ใส่ marker อันนี้4จุดแล้วนะคะ นี่1 2 3 4หลังจากนั้นเราถักไป ด้านหลังนะ ถักไปจนถึงฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่งทางนี้มันจะมีอยู่12ทั้งหมดนับจากจุดที่เริ่มต้นตัวนี้ มาจนถึงมุมตรงนี้41เอา41 41ห่วงนะ ลบออก12 ตรงนี้คือ29นะคะ ตั้งแต่จุดนี้ถึงจุดนี้คือ29 29ลบออก12เพราะฉะนั้นเราถักไปอีก17ห่วง พอ17ห่วงเสร็จแล้วใส่ marker ค่ะ วิธีคำนวณนะคะเราก็เอา41ตั้งนะลบออก12มันจะได้ตรงเนี้ย นับจากห่วงแรกมา29ห่วง แล้วเราก็ใส่ marker ตรงนี้ก็ทุกๆ3ห่วงก็ใส่ marker นะคะ จุดนี้แหละ แล้วก็ถักอีก3ตามตัวเลขที่คำนวณเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ อันนี้เป็นด้านแขนด้านแขนพี่เมย์จะใช้สีแดงนะ ทุกๆ3ห่วง ตรงที่เป็นสีแดงนะก่อนที่จะเป็นสีแดงอย่าลืมใส่2ห่วงตัวนี้2ห่วงที่เป็นรักแล่นจุดที่2ใส่ marker สีเขียว ข้างในตัวรักแล่น จะเป็นลาย knit 2ห่วง ใส่ marker สีเขียว หลังจากนั้นก็จะมาจุดที่10นะคะ3ต่อไปจุดที่12แขนก็จะมีอยู่4ช่อง4มี5ช่องมี4 marker 4 marker แต่ว่ามี5ช่อง พอได้ครบ5ช่องเสร็จแล้วก็รักแล่นจุดที่3เป็นสีเขียว มาตรงนี้แล้วนะคะ ข้างในรักแล่นจะเป็นลายนิด2ตัว ต่อไป3ห่วงไปถึงจุดที่18ตรงนี้แล้วนะคะ ต่อไป3ห่วง 3ห่วงไปถึงจุดที่20 3ห่วงไปถึง22 4ห่วงมาถึง24 4ห่วงถึง26แล้วก็ตรงนี้17พอครบ17แล้วก็ใส่ marker 4แล้วใส่ marker 4ใส่ marker 3ใส่ marker 3 marker 3 marker ลักเล่นลายจุดที่4นะคะแล้วก็ใส่ตามตัวเลขไป พอเราใส่ marker ครบแล้วนะคะหน้าตาชิ้นงานจะเป็นแบบนี้จุดแรกจะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปเป็นจุดที่2สีดำก็คือช่วงนี้ อันนี้เป็นด้านหลัง สีเขียวตรงนี้จะเป็นรักแล่นจุดที่2รักแล่นจุดที่3รักแล่นจุดที่4เริ่มต้นเราจะเริ่มตรงสีชมพูนะคะ ทีนี้ ในคลิปนี้นะเราจะเริ่มต้นถักเราจะโยงชุดนี้ก่อนนะคะ จุดที่เราเริ่มคือตัวนี้ ก่อนที่จะถึงรักแล่นลายจุดที่1เราจะถัก make one right make one left เวลาเราเพิ่ม เราจะเพิ่ม1แถวเว้น1แถวชุดแรกมันจะเป็นการถักพลิกกลับไปมานะคะพอเราโยงตัวนี้เสร็จแล้วนะมันจะโยงมาหาจุดที่1โยงจุดที่1เสร็จแล้ว1จะมาหา2นะคะ2จะมาหา3 3จะมาหา4 4มา5 5มา6 6มา7 7มา8แบบนี้นะคะ มันจะอยู่ชุดนี้ก่อน เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มที่ จุดรักเล่นลายรักเล่นลายเราจะถักโดยการที่เป็น make one นะคะ รักเล่นลายจุดที่1 M1R M1R ช้อนไหมขึ้นมานะคะ พอช้อนขึ้นมาถัก knit front knit ข้างหน้า M1R เลื่อน marker ข้างในรักเล่นลายถักลาย knit พอถักลาย knit เสร็จแล้วนะคะ เลื่อน marker ตรงนี้เป็น M1L M1L เอาหัวซ้ายดันลงไป ดันลงไปเสร็จแล้วถัก knit ด้านหลัง knit back หลังจากนั้นเราจะถักมาถึง marker สีดำ จุดที่1แล้วถอด marker สีดำตัวนี้ออก โยงมาจุดที่1นะ1ตัวนี้1 2 3ถอด marker ออก marker จะเป็นตัวบอกให้รู้นะคะว่าตอนนี้เรากินห่วงตรงนี้มาแล้ว3ห่วงหลังจากนั้นมันจะถักหมุนกลับ จากจุดที่1มันจะมาหาจุดที่2ตอนที่เราถักวนกลับ แทงแบบนี้นะคะ พอแทงเข้าไปแล้วหมุน จุดที่เราหมุนกลับมันจะต้องมี2ห่วง ตัวนี้ให้ระวังนะ เพื่อเป็นตัวคั่นให้รู้ว่า หลังจากจุดนี้เราถักวนมาเราจะรวบ แล้วเราถึงจะกินอีก3ห่วง ด้านผิดจะเป็นการถักเพอ ถักเพอไปนะคะ ด้านที่ถักเพอรักแล่นลายไม่ถักนะคะ พี่เมย์จะถักให้ดูช้าๆนะ ถ้าเพอ รักแล่นมันจะห้อยไป marker มันจะห้อยไปด้านหน้า ถักลายเพอค่ะ marker มันจะห้อยไปด้านหน้า ทีนี้ถักมาจนถึงนี้ถึงตัว marker ตรงที่เป็นแขนจุดที่2เพื่อถอด marker ออก marker เราเอาไว้ mark ตำแหน่งเฉยๆนะคะ แต่จุดที่มันจะยังคงอยู่ก็คือรักเล่นลาย นี่พอมาถึงตัวนี้ ดีดออก ดีด marker ออกไปแล้ว2ตัวนะคะ จุด2ต่อไปเป็นจุดที่3วน จุดที่3สังเกตง่ายๆว่าเลขคี่เราถึงจะถักรักเล่นลาย ด้านโชว์งานค่ะ ด้านโชว์งานพลิกกลับ พอเราพลิกกลับเราอย่าลืมทำตัวนี้ ให้มันเป็น2ห่วง 2ห่วงเราแทงแบบนี้นะคะ แทงแบบนี้นะ แทงด้านนี้ไม่ได้นะ ถ้าลายนิดลายนี้ต้องแทงแบบนี้ แทงเหมือนถักนิดนะคะ มันถึงจะดึงไหมมาได้ ไหมจะมี2เห็นไหมคะ เป็นตัวคั่นให้รู้ว่าอันต่อไปเราจะกินตรงนี้อีก3ห่วง ถักลายนิดค่ะ ต่อไป เราจะเพิ่มรักเล่นลายเพื่อที่จะไปกิน ตัวที่3นี่นะคะไปกินตัวที่3รักเล่นลายค่ะ M1R ช้อนขึ้นนะ ช้อนขึ้น knit front เลื่อน marker ถ้าลาย knit marker จะมาข้างหน้า ต่อไปปิด marker M1L ดันลงไป ถัก knit ด้านหลัง แล้วมันจะมาถึงไอ้2ห่วงนี้นะ เห็นไหมคะ ถึง2ห่วงเราก็รวบ ลาย knit แล้วก็ถักกินมาจนถึง marker marker จุดที่3ถอด marker ออก แล้ววนกลับมันจะเป็นด้านผิด ด้านผิด เราต้องทำตรงนี้เป็นสองห่วง เราก็แทงแบบนี้ แล้วดึงย้อนแบบนี้ มันจะมีสองห่วง แล้วเราก็ถักลาย purl ตอนถักลาย purl ลักเล่นลายก็ไม่ต้องเพิ่ม ห้อยไปด้านหน้า ค่อยๆถักนะคะ ใจเย็นๆ ถักมาตรงนี้มันจะมีอยู่สองห่วงเห็นไหม เราก็รวบสองห่วงนี้ พอรวบสองห่วงตรงนี้เสร็จแล้วถักเลยมาเพื่อที่จะกินตัว marker สีแดงต่อ ดีดออก แล้วย้อนกลับเป็นด้านนิด ตอนนี้เรากินมาถึง4แล้วนะคะ ต่อไปเราจะกิน5ย้อนกลับ ตอนย้อนกลับต้องทำเป็นสองห่วง เข้าทางนี้นะ แล้วดึง ถักนิด แถวนี้เป็นเลขคี่นะ ด้านถูกนะ เพราะฉะนั้นถัก M1R M1R ก็ช้อนตัวนี้ขึ้น ช้อนขึ้นถัก knit front เลื่อน marker ถัก knit 2ตัว เลื่อน marker ดันลง ถัก M1L แล้วก็ถักไปเพื่อที่จะกินตัวที่5อันนี้รวบนะคะ ถอด marker แล้วถักวิธีเดิมค่ะ 5แล้วก็มา6 6แล้วก็มา7 7แล้วก็มา8ถักวิธีเดิมเลยนะ พอเราถัก ถึงจุดที่8ตรงนี้นะคะ7นะคะ วนมา8เสร็จแล้วนะ8มันจะโยงมานี่เลยนะ8โยงมาข้ามมาถึงลักแล่นจุดที่2มาถึงจุดที่10แล้วก็ไปโยงอยู่แบบนี้ค่ะ9 12 11 14 15 15โยงมาถึงนี่เลยนะ มาถึง18ให้เราโยงถึง18วิธีโยงนะคะ ตอนนี้เราถักมาจนถึงลักแล่นจุดที่2ตัวนี้ พอถึงลักแล่นจุดที่2ให้สังเกตตรง marker เขียว เราก็ถัก M1R เลื่อน marker ถัก knit ปิด marker M1L แล้วเราก็ปลดห่วง ปลดห่วงเสร็จแล้วนะคะ เราก็โยงกลับไป9อันนี้เพอนะคะ แทงแบบนี้ หมุน แล้วก็ทำวิธีเดิมค่ะ มันก็จะโยงอยู่ตรงสีแดง ลายเพอ เลื่อน marker หมุนกลับ ด้านถูก ปัดขึ้นมา เราอย่าลืมทำตรงนี้ให้มันเป็น2ห่วง แล้วพอไปถึงจุดมันเราก็รวบ อันนี้ด้านถูก M1R M1R จะเป็น knit front เลื่อน marker ปิด marker M1L เราจะเพิ่มเฉพาะด้านถูกนะคะ แล้วก็ถักมา กิน marker ห่วงแขน เนี่ยถึง2ห่วงเรารวบ หมุนกลับ อย่าลืมทำเป็น2ห่วง หลังจากที่เราโยงจนถึง15แล้วนะคะ15ตัวนี้นะ มันจะโยงย้อนกลับมา ถึง18 18แล้วมันจะโยงมานี่ค่ะ โยงมานี่ โยงอย่างนี้เลยนะคะ โยงข้ามอันใหญ่ แล้วค่อยๆปลด20 21นะคะมา24วนกลับมา23วนกลับมา26แบบนี้ ถักวนมาแบบนี้นะคะจนครบแล้ว EP ต่อไปเราจะมาเริ่มถักลายตรงด้านหน้าค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะของเสื้อตัวนี้นะช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลยนะคะ จะมีเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะคุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade ค่ะ เดือนละ50 บาทนะคะคุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอที่อยู่ในคลังได้อย่างต่อเนื่องก่อนใครนะคะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะแทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ